สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ Honda ODSSEY นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับรถ Honda ODSSEY นะคะ เป็นยาง Goodyear นะคะ รุ่น Triple Max 2 นะคะ ไซส์ 215/60 R16 ทางร้านมีบริการหลังการขายลูกค้าสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับรถ Honda ODSSEY ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Goodyear นะคะ รุ่น Triple Max 2 นะคะ ไซส์ 215/60 R16 ทางร้านมีบริการหลังการขายลูกค้า สลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda ODSSEY มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ